สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้โปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับ ลดให้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ เหลืออีก สี่ วันนะ ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ก็รีบ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูเลยครับ ตามจริงเดือนนี้ผมลดให้ทั้งเดือนเลยนะ เอ่อ ตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด เลยนะครับ ก็เหลือเวลาอีกแค่ สี่ วันก็ทักมาครับ ก็จะได้ราคาพิเศษทุกคนที่ทัก ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูในช่วงนี้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเดือนที่ เก้า ของปีนะครับ อ่า มันเป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาสที่สามครับ แต่ว่าเดือนหน้าตุลาคมเป็นไตรมาสที่สี่ ไตรมาสสุดท้ายของปีใช่ไหมครับ ดังนั้นจึงหมายถึงเป็นโค้งสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ รู้สึกว่ามันไปเร็วมากๆ มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด ห้า ดวง แต่มีการทันสิทธิ์ของดวงดาวอยู่ทั้งหมด หก ครั้ง มันเยอะเกินไปผมเลยขออนุญาตแบ่งเป็นสอง อี พี อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ อี พี แรกเราพยากรณ์ไปแล้ว สาม ดวง อี พี นี้อีก สาม ดวงที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเรามาพยากรณ์ในคลิปนี้กัน เราจำเป็นต้องดูดาวในการย้ายแต่ละเดือนเนี่ย เพราะมันเป็นการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในแต่ละเดือนนะครับ ว่าอะไรจะมากระทบกับตัวเราบ้าง ทั้งดีทั้งร้าย วิธีการแก้ แล้วก็ ตรงไหนส่งเสริมอะไร เดี๋ยวผมก็จะแนะนำให้บางจุด ยังไงก็ติดตามกันได้ในทุกๆเดือนครับเรามาติดตามกันในเดือนนี้กันต่อใน อี พี ที่สองนี้ ผู้ที่เกิดราศีเมษดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนาเมษทางทิศเหนือ และทางราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีเมษตรงนี้ครับ อันดับแรกเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวอังคารดาวประจำตัวกันก่อนนะครับ ตอนนี้ขณะนี้โคจรอยู่ในเรือน อริ ไอ้ขอโทษครับ อริไปเรือนปัตตนิเนาะ โอเค อยู่ในตำแหน่งปัตตนิราศีตุลนะครับ คือหมายถึงว่าในเดือนเนี้ยใน อี พี ที่แล้วนะครับ เขาอยู่ในเดือนอริราศีกัน แล้วก็ย้ายเข้าสู่ราศีตุล พบเรือนปัตตนิเนาะ ก็คือเพิ่งมา เพิ่งมา ทีนี้อังคารเนี่ยอยู่ในตำแหน่งราศีตุลเนี่ยเป็นราศีดาวศุกร์ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึงดาวประจำตัวของเราเนี่ยเป็นประนะครับ คำว่าประคือปาระเกษตร ปะระแปลว่าปุปุปะปะนะครับ เกษตรเนี่ยหมายถึงว่าไม่ได้เป็นความมั่นคง ไม่ได้เกิดความเป็นปึกแผ่นนะครับคือหมายความว่ามันต้องไปพึ่งคนอื่นนะครับ มันต้องไปเกี่ยวพันกับบุคคลอื่น คำว่าประเนี่ยหมายความว่า เช่น ดาวประจำตัวไปเป็นประคือไม่เป็นตัวของตัวเอง อ่า ไม่ได้มีความคิดความอ่านที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมั่นคงได้ แต่มันต้องไปพึ่งคนอื่น หรือไปเกี่ยวพันกับบุคคลอื่นนะครับ อ่า ประมันเป็นแบบนี้ เพราะมันเป็นตรงกันข้าม ตรงข้ามคือว่าปัตตนิ ตัวเองไปตรงข้ามคือปัตตนิ คือเราไปอ่อนกำลังในเรือน คู่คำว่าคู่ที่เนี้ยไม่ได้หมายถึงคู่ครองอย่างเดียวคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีคู่ค้าคู่ลงทุน คู่เซ็นสัญญาและรวมถึงคู่กรณีได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวดาวพุธเนี่ยเข้ามาเนี่ยอืมเนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็จะเป็นคู่ศัตรูได้แต่ตอนแรกยังไม่ใช่คู่ศัตรูนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราไปอ่อนกำลังในเรือนคู่จึงหมายถึงเราอ่ะจะต้องมีความดูแล take care คือมันดีเรื่องของความรักเพราะว่าความรักหมายถึงการที่เราเอาอกเอาใจคู่อ่ะคือคน ผมจะบอกให้เลยว่าคนเกิดวันอังคารคนเกิดราศีเมษและคนเกิดราศีพิจิกเนี่ยครับจะเป็นคนที่แบบทุ่มเทนะครับเป็นคนทุ่มเทหมายความว่าคืออังคารคืออารมณ์ขึ้นอยู่ตรงอารมณ์เลยครับอารมณ์เป็นส่วนหลักของชีวิตอารมณ์เป็นยังไงชีวิตก็เป็นอย่างนั้นน่ะพูดง่ายๆอยู่ที่อารมณ์เลยครับดังนั้นกรุณาทำความเข้าใจกับภาวะอารมณ์ของตัวเองดีๆเพราะมันแปรปรวนง่ายมากเพราะดาวอังคารเป็นดาวแห่งเทพสงครามแต่มันมักจะแบบ เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับโรแมนติกอ่ะเอออังคารกับศุกร์เนี่ยมันคล้ายๆกับพระเคราะห์คู่โรแมนติกเพราะว่า อังคารเนี่ยมันหมายถึงความที่แบบ เหมือนขุนพลเนี่ยเนาะเออดาวศุกร์ก็เหมือนสาวงามทำนองนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่ามันมันเป็นลักษณะของคู่มิตรที่เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีแต่มันไปอ่อนกำลังในเรือนคู่เนี่ยมันหมายถึงยอมแพ้เขาเรียกว่าแพ้ใจอะครับอืม ขุนพลแพ้สาวงามเนาะก็จะเป็นลักษณะนี้ดังนั้นเนี่ยก็ โอเคเรื่องความรักเนี่ยคือ คือคนอังคารมักจะชอบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับตัวเองเป็นคนลงมือเก่งเป็นคนทำเก่งเป็นคนที่ทำอะไรแล้วได้เรื่องได้ราวเออเป็นคนที่ขยันอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยจึงเป็นคนที่อาสาชอบอาสา แต่ต้องถูกใจนะใครทำให้ถูกใจเนี่ยอาสาเต็มที่ทำเต็มที่ครับถวายหัวให้เลยนะครับถ้าเผื่อยอหน่อยคือพูดง่ายว่าอาทิตย์อังคารเนี่ยมันจะเป็นประเภทบ้ายอนะครับคือพูดง่ายว่าแบบยอมาเหอะเดี๋ยวฉันทำให้เลยอะไรเงี้ยคือจัดเต็มให้คือพูดง่ายๆว่าถ้าใครเกิดวันอังคารใครเกิดราศีเมษเกิดราศีพิจิกเนี่ยมีคนยอหน่อยก็เอาละเรียบร้อยทำให้เลยนะครับมันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกแต่หมายถึงส่วนใหญ่เป็นแบบนี้คือเขาเก็บสถิติมาแบบนี้ว่าบางคนที่แบบ เอ่อถูกใจอ่ะฉันทำให้เลยเออไม่ต้องคือเดี๋ยวเลี้ยงดูปูเสือเต็มที่นะครับคือเป็นคนที่แบบขอให้ถูกใจอ่ะขอให้ถูกอารมณ์ขอให้อารมณ์มันมารับรองว่า feel เนี่ยไปได้เลยเต็มที่นะครับถือว่าก็เป็นด้านด้านดีและด้านเสียนะครับด้านดีมันหมายถึงเออโรแมนติกดีแต่ข้อเสียนะครับมันคือ การที่เราทำเพื่อคนอื่นมากเกินไปอ่ะมันก็มีความเสียหายให้กับตัวเองคือหมายถึงว่ามันจะคุ้มค่าหรือเปล่ากับสิ่งที่เราทำไปคือคน เมษ พิจิกและเกิดวันอังคารต้องระวังเรื่องของการที่พอลงมือทำแบบสุดฤทธิ์สุดเลอ่าสุดฤทธิ์สุดเดชถวายหัวให้แล้วล่ะ แต่มันได้คุ้มค่ากับสิ่งที่เราทำ หรือเปล่ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราลงทุนไปหรือเปล่าอันเนี้ยต้องคิดดูด้วยนะครับบางคนเนี่ยไม่ได้คิดเลยคือเวลาไปจีบหญิงอ่ะโอ้โหทุกอย่างเปย์ได้เปย์หมดนะครับคือขอให้เขาชอบขอให้ฉันขอให้เขารักเราเหอะแต่เราทำทุกอย่างแต่บางที เขาก็อาจจะหลอกใช้เราก็ได้นะสุดท้ายเขาก็อาจจะไปถูกใจคนอื่นอยู่ดีเราก็เสีย ไม่มีอะไรดีเลยอ่ะก็แปลว่าเราทำเนี่ยทุ่มเทเนี่ยเสียเปล่าเสียฟรีอันเนี้ยก็เป็นข้อที่เราต้องพึงระวังเอาไว้ทำให้คนอื่นได้แต่เขาต้องรักเราจริงอันเนี้ยเต็มที่ได้เลยอันนี้มันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเป็นการที่แบบเราทุ่มเทให้ถูกคนถูกทางก็จะปะครับดังนั้นเนี่ยคิดนิดนึงว่าที่จะได้ผลประโยชน์มามันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราลงทุนไปไหมแต่ถ้ามันลงทุนคุณทำถวายหัวก็ไม่เป็นไรครับทำไปเถอะนะครับแต่ว่าแล้วก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่จะตามมาได้ด้วยว่าถ้ามันไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่ทำเราก็ต้องยอมรับในสิ่งนั้นเพราะเรา เลือกที่จะทำเองเนาะก็เล่นเองเจ็บเองนะครับก็อันนี้ก็ต้องยอมไปเพราะว่าเราเลือกทางเดินของเราเองนะครับโทษใครไม่ได้นะโอเคประมาณนี้ทีนี้ พอมันเป็น ศัตรูเนี่ยพอดาวพุธเข้ามาเนี่ยก็ต้องระวังเนาะอืมนะครับเดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันดาวพุธมาทีนี้เราข้ามไปที่ดาวอังคารเนี่ยมาจากเรือนมรณะด้วยมรณะปัตตนิหมายถึงขั้ว ไม่ได้ดีอย่างที่คิด เพราะว่าดาวอังคารมาเป็นประเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเอามรณะมาด้วยหมายความว่าตนุไปปัตตนิเราทำทุกอย่างแต่มักจะมีความพลัดพรากเสียใจเขาว่าพลัดพรากหมายความว่าบางทีเขาอาจจะเมินไม่ได้สนใจนะครับเกิดความเสียใจเกิดขึ้นอาจจะต้องพลัดพรากทำให้เราแบบอ้าวสิ่งที่เราทำไปอาจจะเสียเปล่าเสียฟรีอย่างที่บอกไปมันก็คือความไม่ได้สมหวังดังนั้นเนี่ยคนเมษเนี่ย ไม่เหมาะกับการที่เราจะทุ่มเทให้ใครมากจนเกินไปนะครับถ้าทำแล้วได้ผลประโยชน์คือคิดก่อนว่าได้ผลประโยชน์แล้วมันคุ้มค่าโอเคทำไปเถอะแต่ถ้าไม่คุ้มค่าอย่าทำดีกว่าเพราะว่ามันมีเกณฑ์ว่าจะต้องเสียใจเสีย สิ่งที่เราทำไปมันไม่ได้อะไรกลับคืนมามันเหมือนกับเรา ยิ่งทุ่มยิ่งเจ็บอ่ะอืมนาตาลีจัสกี้ก็มานะครับคือพูดง่ายๆว่าเคยได้ยินไหมเพลงเนี้ยเพราะมากผมชอบมากเพลงยิ่งทุ่มยิ่งเจ็บเนี่ยครับ เปรียบใจเธอเหมือนกำแพง ยิ่งทุ่มลูกบอลเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ็บหมายความว่ายิ่งทุ่มเต็มแรงเท่าไหร่เราออกแรงที่จะแบบให้ใจลงไปเล่นนะครับมันก็ยิ่งเจ็บเท่านั้นน่ะคือมันมันก็เด้งกลับคืนมาแรงเท่านั้นน่ะเข้าใจปะครับยิ่งทุ่มเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ็บเท่านั้นนะครับนี่คือ ชื่อเพลงแล้วก็เป็นเนื้อหาของเพลงด้วยดังนั้นจึงหมายความว่าถ้าเราทุ่มเบาๆเราก็ไม่เจ็บ แต่ถ้าเรายิ่งทุ่มแรงเท่าไหร่ใส่มันเต็มเหนียวเลยเตรียมตัวเลยครับตัวเราเองก็กระเด็นนะครับประมาณนั้นน่ะเพราะว่าลูกบอลมันก็แรงเนาะมันก็อาจจะมีเอฟเฟกต์กับตัวเราแรงมากดังนั้นเนี่ย ก็เช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยเหมือนกับเวลาเล่นวอลเลย์บอลฟุตบอลเนี่ยแล้วมีคนเตะใส่เราอะเออนั่นแหละมันแรงอะประมาณนั้นเลยดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องเข้าใจว่า กำแพงมันอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราเตะแรงมากมันก็เลย หรือเราส่งไปแรงไม่ว่าจะตบหรือจะเตะหรือจะ โยนหรือจะเฟี้ยงใส่อย่างเงี้ยครับกำแพงมันก็สะท้อนกลับมาถึงเราแรงเท่านั้นดังนั้นเนี่ยนี่แหละคือ คำจำกัดความได้ดีมากบอกว่า ยิ่งทุ่มยิ่งเจ็บยิ่งใส่แรงยิ่งเจ็บดังนั้นเนี่ย เอาตัวเองเข้าไปเล่นก็ต้องระมัดระวังนะครับนี่คือหมายถึงว่ามันเล่นต่อใจเราอะอืมแล้วใครมีดาวอังคารอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ยเตรียมตัวเลยครับ ในพื้นดวงเกิดเนี่ยคือพูดง่ายว่าเรามักจะแบบ อาจจะไม่ได้คนที่สมหวังวิธีการแก้ให้วิธีการแก้ไปไอ้ให้ฟรีๆบอกฟรีๆเลยว่า คือสงสารนะเนาะอ่ะเอาเป็นว่าวิธีการแก้ก็คือให้เลือกคนมีตำหนินะครับสำหรับคนเมษต้องเลือกคนที่มีตำหนิเท่านั้นเพราะว่าปัตตนิไปสัมเออมรณะไปสัมพันธ์กับปัตตนิเนี่ยมันจะหมายถึงคือบางทีตัวเราเองเนี่ยอาจจะ มีตำหนิก็ได้ครับถ้าเรามีตำหนิแล้วไม่จำเป็นได้คู่ปกติได้แต่ถ้าเผื่อเราเป็นคนโสดยังไม่เคยแต่งงานยังไม่เคยผ่านการหย่าร้างอันเนี้ยเราต้องเลือกคนที่เป็น ผ่านการหย่าร้างมาก่อนนะครับมันถึงจะดีมันถึงจะแก้เนาะโอเคนะต่อไปดาวศุกร์ดวงแรกย้ายในเดือน กันยายนรอบ อี พี ที่สองนี้นะครับอ่าดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์สิบหกกันยายนหกแปดไม่ใช่ดวงแรกแต่เป็นดวงแรกของ อี พี นี้นะครับดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีสิงห์ แปลว่าออกจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ดาวศุกร์ไม่มีตำแหน่งแต่เล็งกับดาวเสาร์กับราหูโอ้แรงมากคือพูดง่ายว่าโดนทุกคนนะครับโดนทุกราศีพอดาวศุกร์ย้ายมาปุ๊บโดนเลยดาวศุกร์อยู่ในปุตตะมันดีมากเลยมันหมายถึงการสมหวังทุกอย่างทุกประการเพราะว่าสุขคือความสุขปุตตะคือความ สุขเหมือนกันแต่ว่าเป็นความสุขแบบฉาบฉวยเรียกว่าความสมหวังนะครับอันนี้คือดีมากแต่ดาวศุกร์เนี่ยมาจากเรือนการเงินกับเรือนปัตตนิ เมื่อกี้บอกแล้วว่ามรณะปัตตนิและปัตตนิไปปุตตะเพราะว่าความมันถูกใจมันชอบ คือเราอะชอบเราหลงแต่สุดท้ายมันก็คือความหลอกลวงทั้งนั้น เล็งไปที่ลาภดูดีมากครับอืมดูดีมากครับถ้าไม่มีเสาราหูดูดีมากเลยศุกร์อยู่เรือนปุตตะเล็งลาภะเนี่ยสุดๆไปเลยแต่ มันมาแล้วไอ้เสาราหูเนี่ยดาวเสาร์ถอยหลังจากเรือนวินาศเข้าเรือนลาภะไปกลุ่มกันเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ โอเคมันดูดีว่าดาวคู่มิตรใหญ่อย่าไปหลงฟังคำ เอ่อ สิบแปดเอ้ไม่ใช่ มากมากกว่าหนึ่งมงกุฎแล้วกันอืมระวังเพราะว่าเขาจะชอบพูดว่าเสาราหูในเรือนลาภะมันดูดีดูดีมาก ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะเออผมแค่บอกว่า คือทำคอนเทนต์เอายอดน่ะอืมประมาณนั้นแหละพูดง่ายๆเอาตรงๆเนาะ คือผมไม่อยากว่าใครนะคือผมไม่อยากจะพาดพิงถึงใครผมเลยไม่เอ่ยชื่อแต่แค่บอกว่าอย่าไปฟังคนที่เขามัวแต่เรียกยอดเรียกไลค์แต่ว่า มันไม่ได้คุณภาพ จริงอยู่ว่าเสาราหูได้ดีนะครับแต่มันเล็งกับดาวศุกร์มันดีตรงไหนอ่ะอืม ดาวเสาร์ราหูเนี่ยไม่ถูกกับดาวดวงไหนเลยเวลามันกุมกันเนี่ยไม่ถูกกับดาวดวงไหนเลยสักดวงปกติอ่ะถ้าเสาอยู่ดวงเดียวมันยังถูกกับดาวพุธดาวราหูยังถูกกับดาวอังคารนะครับแต่เมื่อมันมากุมกันเนี่ยถ้าอังคารมาก็จะเป็นศัตรูกับเสาถ้าดาวพุธมาก็จะเป็นศัตรูกับราหูดังนั้นไม่มีดาวดวงไหนเลยที่คู่กันได้เลยกับไอ้เสาราหูเวลาเจอกันมันเป็นคู่กันเท่านั้นเข้าใจไหมครับเสาราหูเป็นดาวคู่กันเท่านั้นถ้าเผื่อมันมาเจอกันนอกนั้นคือไม่ถูกด้วยเลยสักดวงไม่ควรเอาเข้ามาไม่ควรจะเข้ามาในสถานการณ์นี้เด็ดขาดเพราะถ้าเข้ามาร้ายหมดครับแต่ถ้าเผื่อมันแยกกันโอเคอย่างน้อยเสาเจอพุธยังดีราหูเจออังคารยังดีเข้าใจป่ะครับอืมทีนี้เสาราหูเนี่ยได้ได้ลาภมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องโชคลาภแต่การลงทุนมันไม่ได้ไงลงทุนเมื่อไหร่ก็เตรียมตัวเลยครับวิธีการคือรอให้เขามาราชรถมาเกยเอานะครับคือไม่ต้องไปแบบลงทุนจะทำจะได้ลาภได้ผลเล่นหวยโดยเบอร์เนี่ยไม่ถูกหรอกนะครับมีแต่ถูกกินนะมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยถ้าอยากได้เนี่ยรอให้เขาเอามาให้ อืมเดี๋ยวเขาอยากให้เขาให้เองแต่มีก็มีไม่มีก็ไม่มีก็ยอมรับความจริงไปแต่แค่อย่าไปลงทุนในเดือนนี้หมายถึง หลังจากกลางเดือนเนี้ยไปอ่ะคือมันลายทุกราศีนะผมบอกเลยอันนี้ยังลายน้อยนะคนอื่นนี่ลายเยอะมาก แต่ละราศีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห คือไม่มีชิ้นดีอ่ะพูดง่ายๆนะครับอันนี้ยังยังดีอยู่นะ ยังไม่ได้ลายมากมายอะไรแต่อันนี้แค่การลงทุนคือแบบ กัดปากบีบมือตัวเองเอาไว้นะครับอย่าเพิ่งลงทุนเพราะว่าถ้าจะลงทุนรอให้ดาวศุกร์เนี่ยมาที่เรือนอริก่อน นะครับเพราะว่าการดุมพระอริยังดีกว่าเลยดีกว่าคือปกติกระดุมพระปุตตะมันดีนะแต่ว่ามันมีดาวมาปัจจัยมาอยู่แล้วไงก็จะประคับแล้วมันอยู่ประมาณปีครึ่งถึงสองปี อ่าดาวเสาร์มันอยู่ไม่แป๊บเดียวมันก็ไปละเพราะว่ามันหมดเวลาของ คือสี่เดือนครึ่งโดยประมาณเนาะแต่ว่าดาวราหูอยู่ปีครึ่งเลยดังนั้นเนี่ยก็ยังอีกประมาณปีหนึ่งอะนะครับโดยประมาณนะ จำจริงปีกว่าๆแต่เอาประมาณปีหนึ่งก็ระมัดระวังอย่าพึ่งนะครับแต่ในตำแหน่งเนี้ยดาวศุกร์ยังไม่ไม่สวยในการลงทุนนะครับไม่เหมาะกับการลงทุนนะเออให้ดาวศุกร์มาตกอริอย่างน้อยเป็นหนี้แต่หนี้เนี่ยถ้าเป็นหนี้หมุนเวียนก็ดีถูกป่ะครับแต่ถ้าอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ย มันถูกหลอกถูกโกงเออแล้วมันไม่ได้ดั่งใจด้วยนะไอ้ศุกร์กับเสาร์เนี่ยอย่างดีคือไม่ได้ดั่งใจอย่างมากคือไม่สมหวังนะครับ คือคุณคิดอะไรคุณวางแผนอะไรคุณไม่ได้อะไรสักอย่างคุณไม่ได้ตามสิ่งที่คุณคิดแน่นอนไอ้ศุกร์กับเสาร์เนี่ยมันเสี้ยนศัตรูมันหนามทิ่มตำใจอะครับทำอะไรก็ไม่สำไม่สำเร็จจะไปจีบใครก็ไม่ติด ไปแข่งกับเขาก็แพ้นะครับอะไรแบบเนี้ยคือมันไม่สมหวังอะเอาเป็นว่าตรงๆเนาะเอาเป็นว่าเราอย่าอย่าได้ไปลงทุนหรือไปเสี่ยงอะไรเด็ดขาดนะครับโดยเฉพาะเรื่องหวยเรเบอร์เรื่องการลงทุนเนี่ยไม่เหมาะเลยการทำอะไรใหม่ๆก็ไม่เหมาะนะครับกลางเดือนนี้ถึงปลายเดือนนี้ก่อนแต่มันจริงมันจะไปถึงกลางเดือนหน้าเลยนะดาวศุกร์มันเดินหนึ่งเดือนนะครับก็เอาเป็นว่าระมัดระวังไว้มากๆกับการเริ่มต้นและการลงทุนนะครับต่อไปดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีกันดวงที่สอง สิบเจ็ดกันยายนหกแปดอาทิตย์ออกจากตำแหน่งสิงห์เข้าสู่ราศีกัน ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนิดนะครับหมายถึงกำลังจะอ่อนจะดับละหมายถึงว่าไม่ถึงดับดับหรอกแต่หมายถึงอ่อนกำลังสุดๆอยู่ที่ราศีตุลเนาะแต่ว่าอันนี้กำลังละดังนั้นเนี่ยเริ่มอ่อนลงมากละทีนี้อาทิตย์อยู่ตรงตำแหน่งเนี้ยครับ อ่ามันจะ มาจากตำแหน่งสิงห์ใช่ไหมก็คือปุตตะปุตตะอริ เห็นไหม ไม่ต้องดูก็รู้เนี่ยเมื่อกี้บอกว่าอย่าลงทุนอย่าเสี่ยงนะเพราะว่ามันปุตตะอริด้วย พอเวลาอยู่ตรงตำแหน่งนี้ก็ไม่ได้พอลงพออาทิตย์ลงมาตำแหน่งนี้ อาทิตย์เกษตรก็ใช่ว่าจะทำได้เราต้องทำก่อนดาวศุกร์จะมา อืม ก็ไม่ได้อะอาทิตย์อยู่ในเรือนปุตตะมันเล็งกะลาหู เล็งกระเสายังร้อนอกร้อนใจเฉยๆแต่ไอ้เล็งกะลาหูแล้วจบเลยคือไม่ได้อะเอาเป็นว่าเดือนกันยายนนี้ทั้งเดือนเลยไม่ว่าจะต้นเดือนปลายเดือนเนี่ยไม่ได้ทั้งนั้นนะแล้วก็ไปถึงกลางเดือนหน้าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าดาวศุกร์ต้องออกประมาณกลางเดือนหน้าถึงจะพอทำได้ แต่ก็ไม่ได้ดีนะแต่ว่าแค่ไม่เสียนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อที่ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนอริเนี่ยปุตตะอริยิ่งแย่กว่าเดิมนะครับตอนแรกว่าแย่แล้วนะร้ายแล้วนะไอ้ศุกร์เล็งเนี่ยเนี่ยอาทิตย์มาอยู่เรือนอริอีกนะครับก็คือเอาปุตตะมาอริอีกก็หมายถึงเป็นหนี้เป็นสินโดนหลอกโดนโกงนะครับ เออมันคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วเอาเป็นว่าความความคาดหวังของคุณเนี่ยจะมาลายศูนย์ไปเลยดังนั้นวิธีการแก้ อยากได้ พยายามทำให้สุดความสามารถพยายามเรียนรู้กับปัญหาเรียนรู้กับสิ่งที่ตัวเองจะเข้าไปจับอย่าเกิดความเสี่ยงเด็ดขาดนะครับอะไรเสี่ยงรีบแก้ คือตามจริงความเสี่ยงความไม่ชัดเจนอะไรเนี่ยทำได้หมดนั่นแหละ แต่เขาขอขอแค่ว่าต้องมีความรู้ต้องศึกษานะครับทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรง่ายแต่ถ้าเราอยากสำเร็จมีวิธีเดียวเรียนรู้กับมันครับ อย่าทิ้งการเรียนรู้บางคนอาจจะบอกว่าเรียนรู้คืออะไรพูดเยอะแยะไอ้คำว่าเรียนรู้เนี่ยเขาเรียนรู้หมายถึงเข้าใจในทุกบริบทกับการที่เราจะก้าวเดินเหมือนการเดินจงกรมวิธีการแก้วิธีการคิดเป็นจุดเดียวกันอันนี้ผมแนะแนวในเรื่องของการชี้ทางออกนะครับใครอาจจะไม่ได้สมหวังเรื่องของการพยากรณ์ก็ไม่เป็นไรครับผมก็พยายามช่วยเหลือคนจริงๆเพราะอย่างน้อยผมก็ได้บุญนะครับ คืออย่างนี้ ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ผมทำในสิ่งที่ถูกต้องและไม่เคยละอายใจกับสิ่งที่ทำใครอยากจะต่อว่าอยากจะอะไรเพราะแค่ไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ว่าโอเคคือผมอยากจะพูดว่า เราอะ ให้เรียนรู้กับปัญหา แล้วก็พยายามเรียนรู้กับทุกอย่างที่เราจะลงมือทำวิธีการเดินจงกรมเนี่ยเป็นตัวคิดที่ดีมากการเดินจงกรมคืออะไรครับคือการเดินก้าวทีละก้าวแล้วกำหนดลมหายใจเข้าออกถูกป่ะครับด้วยการสอดคล้องกับก้าวเดินเหมือนกับว่ายุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอก็ได้หรือจะเรียกว่าพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ยแล้วระลึกด้วยนะถึงพระพุทธองค์แล้วก็เหยียบก้าวลงไปทุกก้าวเราต้องดูว่าเราเหยียบ กรวดเหยียบหินเหยียบลังมดเหยียบสัตว์หรือเปล่าเข้าใจไหมครับเวลาเดินเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็เดินเดินเดินไปก็หัวก็คิดอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ก็พูดพุทโธพุทโธอย่างนั้นน่ะพูดพูดไปอย่างนั้นน่ะแต่ไม่ได้ไม่ได้สนใจอันเนี้ยคือการหลุดสติละอันนี้คือการไม่ได้เดินจงกรมละอันนี้เขาเรียกว่าเดินเล่นมั้งครับเออนั่นแหละทำเล่นเล่นเดินเล่นเล่นมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับมันก็อาจจะเหมือนกับอาการย่อยอาจจะได้ดีคือการย่อยย่อยอาหารนะครับช่วยให้กระเพาะมัน เผาผลาญเบิร์นนิดหนึ่งแค่แค่นั้นเองนอกนั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับหรือไม่ก็ สูดอากาศบริสุทธิ์หน่อยอ่ะก็แค่นั้นแหละนอกนั้นก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับเอาเป็นว่าเรื่องจิตไม่ได้อะไรเลยแต่ได้เรื่องสุขภาพนิดหน่อยนะครับดังนั้นเนี่ยให้เราอ่ะ เราจะก้าวเดินหนึ่งก้าวเราต้องรู้ว่ามันมั่นคงว่ามันไม่ใช่หลุมว่ามันไม่ใช่หินไม่ใช่กรวดพอเราเหยียบไปแล้วมันจะเจ็บถูกไหมครับแล้วเราอาจจะแบบร้องโอยเลือดไหลบาดทะยักอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ มีเรื่องของแผลเชื้อโรคเข้าเข้าแผลอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยต้องระวังดังนั้นเนี่ยการก้าวเดินของแต่ละก้าวเราต้องทำความเข้าใจมันคือความหนักแน่นที่เราจะย้ำลงไปที่เราจะทิ้งตัวลงไปดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจทุกบริบทนี่คือการแก้นะครับคือการเรียนรู้เนี่ยคือการเรียนรู้การแก้ปัญหาที่ดวงชะตามันแย่มันจะแก้ได้จากความเสี่ยงความเสี่ยงไม่รู้เข้าไปเรียนรู้มันก็จะเกิดความไม่เสี่ยงก็แค่นั้นเองก็ทำได้ละเออไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่ต้องเรียนรู้ให้ได้ก่อนถ้าไม่รู้อย่าไปคือบางคนอาจจะเรียนรู้ละแต่มันก็ยังไม่รู้อยู่ดีก็ไม่ควรเข้าไปเสี่ยงละเพราะว่าในเมื่อเราเรียนแล้ว เข้าใจทำความเข้าใจกับมันแล้วแต่มันไม่เข้าใจเราเราเข้าใจมันแต่มันไม่เข้าใจเราก็แปลว่าเราก็ไม่ใช่สิ่งนั้นเราก็ไม่ควรนะครับเพราะว่าปุตตะอรินั่นเอง สุดท้ายดาวพุธอายุยี่สิบนาทีละเข้าสู่ราศีตุลยี่สิบแปดกันยายนหกแปดเนี่ยดาวพุธเข้ามาในเรือนปัตตนิจะเป็นคู่ศัตรูระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีคู่ค้าคู่ลงทุนจะเกิดการแตกแยกกันต้องระมัดระวังเรื่องของสังคมเรื่องของปัญหาแล้วก็เรื่องของการสูญเสียจะเกิดขึ้นพูดง่ายๆว่าคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีระวังครับจะมีปัญหาใน ยี่สิบแปด กันยายนเป็นต้นไปครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ